ครูมาจากการขายออนไลน์ที่ไม่ได้ชอบขายนะคะเป็นคนที่ถามว่าการขายอายไหมถ้าพูดถึงในเรื่องของการขายออนไลน์แรกๆก็ถือว่าอายนะคะถือว่าเป็นงานที่ใหม่ถือว่าเป็นอะไรที่วยชันเป็นนักธุรกิจนะเพราะว่ามักจะชอบบอกตัวเองเสมอว่าเราคือนักธุรกิจนะคะแล้วมาให้เราทํานี้ครูจึงพยายามทํายังไงให้คนมองภาพการขายออนไลน์เป็นนักธุรกิจคือ เฮ้ยมันก็ดีนะฟังดูแล้วดูก็ดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วมันก็โอ้ยคนที่มาขายออนไลน์เป็นนักธุรกิจมันมัน,ม,น,ม,นมันดีอ่ะมันรู้สึกดีอะไรแบบนี้เห็นไหมครูก็ทําจนได้เห็นไหมคะอะไรที่เราไม่ชอบเราทําได้ค่ะแต่เราเอาความถนัดของเรามาช่วยนะคะมาช่วยดันมาช่วยอะไรแบบนี้นะทุกคนนะอ่ะนี่แหละวันนี้ครูอยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจตัวเองเนาะลองเปิดใจตัวเองดูค่ะอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นตัวตนอะไรที่คุณคิดว่าคุณทําไม่ได้หรอกอะค่ะ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนิดนึงไม่แน่นะคะโอกาสเดียวที่คุณได้รับมันอาจจะทําให้คุณเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะเพราะอย่างที่ครูบอกอะค่ะบางครั้งโอกาสที่เราได้มาค่ะและสิ่งที่ครูได้มาเหมือนกันคือโอกาสอะคะ่ะออนไลน์เปิดโอกาสให้ครูมันทําให้ครูจากคนที่เป็นหนี้หลายสิบล้านจากคนที่แทบไม่มีปเปอร์เซ็นต์รอดกลายเป็นคนสุขภาพดีกลายเป็นคนมีไรายได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคนหนึง่ง จากการรับโอกาสนั้นจากการที่ไม่ปิดโอกาสว่าฉันทําไม่ได้หรอกครูเป็นคนที่ไม่เก่งโลกโซเชียลโอ้โหกว่าจะรู้อะไรยังไงนะคือถ้าถ้าอะไรชอบแบบพุ่งทยานถ้าอะไรไม่ชอบต้องศึกษาถี่มากๆแต่สุดท้ายเป็นไงคะครูก็มาอยู่อันดับเบอร์ต,ต้นๆของออนไลน์เพราะอะไรอะเพราะครูไม่เชื่อคะ่ะว่าคนอย่างครูทําไม่ได้อะ่ะเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อนะคะว่าคุณทําได้แล้วคุณก็ต้องเชื่อด้วยว่าคุณเก่งได้มากกว่านี้คุณทําได้มากกว่านี้อย่าบอกว่าฉันทําสุดตัวแล้วไม่ค่ะถ้าคุณยังสําเร็จได้ไม่มากพอยังไม่มีคาว่าสุดตัวนะคะถ้าวันนี้คุณพอแล้วมีพอแล้วมีพอใช้แล้วไม่มีนี่แล้วเชีวิตแบบล้นลาได้แล้วสบายแล้วไม่เป็นไรค่ะทําเท่าเดิมอยู่แบบเดิมแต่ถ้าวันนี้คุณยังมีนี่คุณยังต้องมีภาระ ต้องยังต้องส่งลูกเรียนคุณยังต้องใช้จ่ายคุณยังต้องให้คนที่คุณรักคุณยังต้องกินต้องใช้คุณยังต้องใช้ในทุกเดือนค่าน้ําค่าไฟค่าโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามที่คุณยังต้องใช้เงินฟังนะคะไม่มีคําว่าทําสุดตัวแล้วนะไม่มีค่ะมันทํามากกว่านี้ได้อีกมันไปได้มากกว่านี้ทุกวันเลยมันเพิ่มองศาได้นะคะเชื่อครูไหมครูมาจากการเพิ่มองศาทีละนิดค่ะไม่มีใครสําเร็จในวันนี้พรุ่งนี้ การเพิ่มองศาของเราอะค่ะมันอาจจะไปตรงล็อกวันที่สามสิบมันอาจจะไปตรงล็อกเดือนใดเดือนหนึ่งหรือมันอาจจะไปตรงล็อกเพราะฉะนั้นค่ะอย่าบอกว่าฉันทําสุดตัวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันสุดแล้วอย่านะคะถ้าวันนี้คุณจะพูดได้ก็ต่อเมื่อคุณเพียงพอแล้วคุณไม่เอาอีกแล้วถ้าหากว่าวันนี้คุณไม่มีหนี้คุณไม่มีภาระความรับผิดชอบคุณมีเงินที่จะจ่ายเพียงพอต่อเดือนทุกเดือนนั่นแหละค่ะเราพูดได้เลยว่า เราพอแค่นี้แล้วเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากแล้วเราทําสุดตัวแล้วอะไรเงี้นะคะไม่มีค่ะไม่มีคําว่าสุดตัวแล้วมีแต่ควาว่าเพิ่มองศาลองดูนะคะเพราะครูมาจากคนที่เป็นแบบนั้นจริงๆนะมาจากคนที่สําเร็จแบบนั้นจริงๆนี่แหละค่ะเป็นที่มาของคําว่าเปลี่ยนความคิดพิชิตหงืนล้านถ้าครูยังไม่เปลี่ยนความคิดยังคิดว่าโอ้ยทาไม่ได้หรอก ทำไม่เห็นฉันไม่สวยฉันไม่กล้าไลฟ์ฉันไม่กล้าทําวิดีโอฉันไม่กล้าออกมาอย่างนี้หรือุยวันนี้ฝนตกฉันไม่ไลฟ์หรอกวันนี้แดดออกฉันไม่ไลฟ์หรอกวันน <uh ี้ฉันอยู่ข้างนอกฉันไม่ไลฟ์หรอกวันนี้ฉันเซ็งฉันไม่ไลฟ์หรอกวันนี้นั่นคือข้ออ้างอย่าเพิ่งมีข้ออ้างค่ะให้เราเพียงพอและมากพอเมื่อนั้นล่ะค่ะข้ออ้างของเรามันจะดูหรูมาก เข้าใจไ้ะเมื่อไหร่ที่เราคดมีเพียงพอเมื่อไหร่ที่เราอิ่มเต็มเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าโอ้โหนะเราจะพูดอะไรก็ได้อ่ะค่ะแบบข้ออ้างมันจะดูสวยมากนะคะข้ออ้างมันจะดูหรูดูแพงนะคะแต่ถ้าวันนี้เรายังมีไม่มากพอยังไม่สบายมากพอ คนอยู่ข้างเราก็ยังไม่สบายพอพ่อแม่เรายังไม่สุขสบายพอบ้านยังผ่อนรถยังผ่อนทุกอย่างผ่อนหมดจริงกระเบลสรุปว่าทุกสิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ถ้าเป็นแบบนั้นข้ออ้างไม่หรูเลยข้ออ้างไม่ดีเลยนะคะทำมันเลยค่ะถ้าอยากทำไลค์เลยถ้าอยากไลค์ถ้าไม่อยากไลค์ก็ทําอย่างอื่นค่ะทําคลิปค่ะหรือโพสเฉยๆค่ะไปก๊อปปี้เพื่อนมาค่ะทําทุกอย่างค่ะเท่าที่เราจะทําได้นะคะลองดูค่ะเพราะขวดตัดทุกข้ออ้างอย่างที่เราให้ฟังค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนลองเปลี่ยนความคิดมุมมองดูสักนิดนึงเนาะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ